องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยเทคนิคพัทยา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยชมรมวิชาชีพช่างยนต์ ดำเนินโครงการส่งเสริมทักษะวิชาชีพ อบรมเชิงปฏิบัติการ เทคโนโลยียานยนต์อีซูซุ ภายใต้แผนพัฒนา ความรู้ และความสามารถทางวิชาการ องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยเทคนิคพัทยา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยชมรมวิชาชีพช่างยนต์ ดำเนินโครงการส่งเสริมทักษะวิชาชีพ อบรมเชิงปฏิบัติการ เทคโนโลยียานยนต์อีซูซุ ภายใต้แผนพัฒนา ความรู้ และความสามารถทางวิชาการ องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ด้วยบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด ได้ดำเนินงานตามปรัชญาการดำเนินธุรกิจของอีซูซุ ที่เรียกว่า วิถีอีซูซุ ผู้ใช้สุขใจเพิ่มพูนรายได้ช่วยให้สังคมพัฒนา โดยได้ริเริ่มและสนับสนุนกิจกรรมสาธารณูปโยชน์ในรูปแบบต่างๆ รวมถึงกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา เพราะเชื่อว่าการศึกษาคือรากฐานสำคัญสำหรับการพัฒนาประเทศไทยอย่างยั่งยืน โดยที่ผ่านมากลุ่มมูลนิธิอีซูซุได้ร่วมมือกับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ในการพัฒนาบุคลากรของอาชีวศึกษาผ่านโครงการต่างๆ ในหลายรูปแบบให้แก่ครูผู้สอน และนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยเทคนิคพัทยา แผนกวิชาช่างยนต์ เป็นอีกหนึ่งสถานศึกษาที่เป็นศูนย์การเรียนรู้ และถ่ายทอดเทคโนโลยีที่มีความพร้อมทางด้านเทคโนโลยี สื่อการเรียนการสอน ผ่านโครงการต่างๆ ในหลายรูปแบบให้แก่ครูผู้สอน และนักเรียนนักศึกษา เพื่อเป็นการสร้างฐานการเรียนรู้อย่างบูรณาการ โดยชมรมวิชาชีพช่างยนต์ ผลักดันให้มีโครงการส่งเสริมทักษะวิชาชีพ อบรมเชิงปฏิบัติการ เทคโนโลยียานยนต์อีซูซุขึ้น เพื่อเป็นกลไกสำคัญในการสร้าง และถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านเทคโนโลยียานยนต์อีซูซุสู่นักเรียนนักศึกษา แผนกวิชาช่างยนต์ โดยมีคณะครูและครูฝึกจากสถานประกอบการ บริษัทชลบุรีอีซูซุเซลส์จำกัดเป็นส่วนสำคัญในการเชื่อมโยงความรู้สู่ผู้เรียนและเสริมสร้างศักยภาพ ทักษะในการพัฒนาอุตสาหกรรม ยานยนต์ไทยในอนาคตต่อไป จึงทำให้วันนี้ชมรมวิชาชีพช่างยนต์ได้เกิดความเชื่อมั่นและสร้างแรงผลักดันในการที่จะพัฒนาทางด้านทักษะ ด้านความรู้และวิชาชีพ ให้เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศเพื่อเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรมเป็นพื้นฐานของการเรียนรู้มุ่งสร้างเยาวชนให้เป็นคนดี คนเก่ง รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงทางด้านการศึกษาให้ตรงกับเป้าหมายในการพัฒนาคนเก่ง และมีความสุข